สวัสดีครับ ผมรัฐ Ratthaichanel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แถวตำบลกุดสระอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ ก็ไปหยุดกั้นรถไฟนะครับ กิโลเมตรที่ 574 ครับ จุดนี้ครับอีก ประมาณ 4 ปี 5 ปีนะครับ ก็ จะมีกิจกรรมนะครับ เป็น งานพืชสวนโลกนะครับ ที่จะจัดในวันที่ 1 พฤษภาคม พศ 2569 ถึง 14 มีนาคม พศ 2570 นะครับ ที่แถวแถวชุมชน หนองแดนะครับบริเวณด้านหน้านะครับ บริเวณนี้ครับเลยไปสักประมาณ 400-500 เมตรนะครับ ก่อนถึงจุดตัดบริเวณถนนมิตรภาพนะครับ ด้านนู้นนะครับ บริเวณนี้ก็จะถูก เนรมิตเป็นที่จัดงานพืชสวนโลก ปี 2569 ในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็อยู่ติดกับทางรถไฟแล้วก็อยู่ ติดกับถนนมิตรภาพเลยนะครับ ก็สะดวกทั้งสองทางเลยนะครับ ไม่แน่อนาคตอาจจะมีการ สร้าง ที่หยุดรถชั่วคราวก็ได้นะครับ อาจจะคล้ายๆกับ ป้ายหยุดรถ แจมโบรีนะครับ ของ ที่ชลบุรีก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีการ มาทำที่หยุดรถตรงนี้ครับ งานก็จะจัดอยู่ประมาณ 4-5 เดือนเลยนะครับบริเวณนี้ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ในอนาคตนะครับ หลังจากนี้ 4-5 ปีนะครับ ก็จะมีการจัดงานพืชสวนโลก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบริเวณนี้ครับ ชุมชน หนองแดนะครับตำบลกุดสระอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ เดี๋ยวสักครู่ขบวนรถ 75 กำลังจะวิ่งผ่านนะครับ ขบวนรถไฟกำลังจะเข้ามาครับ ขบวนดีเซลราง ที่ 75 กรุงเทพหนองคายครับ การทำงานครับ